ในฐานะที่ เป็นตัวแทนของ ประชาชนชาวตำบลวัดตะกูผู้ปกครองนักเรียนและก็นักเรียนทุกคนรวมทั้งคณะครูด้วยวันนี้รู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ คณะเดอะ STAR เนี่ยมาช่วยพัฒนาโรงเรียนเห็นหนุ่มๆสาวๆนะได้ทำงานร่วมกันเป็นกิจกรรมที่เกิดประโยชน์ต่อน้องๆนะครับวันนี้พี่ๆได้ทำตัวอย่างที่ดีให้แก่น้องๆนะน้องๆซาบซึ้งไหมครับ ซาบซึ้งไหมครับ ซาบซึ้งมาก ขอให้ ทุกท่านนะที่มาร่วมพัฒนาโรงเรียนวัดตะกูเนี่ยพบแต่ความสุขความเจริญนะครับมี อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับพบแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยอายุวรรณสุขภละธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆขออย่าได้แผ่วพานนะครับสุขภาพดีรวยรวยแล้วก็ให้รวยนะครับมีบ้านให้ใหญ่โตขนาด โรงเรียนเลยนะครับ อนาคตเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเหมือนจรวดที่ว่า เอาละครับขอขอบคุณด้วยความยินดีนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณผอ.ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนตรงนี้ด้วยนะครับผมที่อุตส่าห์มากันก็ ถ้าเกิดผมคนเดียวคงไม่สามารถทำให้มันเกิดขึ้นขนาดนี้ได้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยถ้าเกิดไม่มีทุกๆคนก็คงไม่มีวันนี้เกิดขึ้น สุดยอดจริงๆไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ถ้าเกิดรู้ว่าซาบซึ้งขนาดไหนเนี่ยลองมองดูโซนรอบๆคุณแล้วก็ดูก่อนที่มันจะเสร็จกับดูตอนที่มันเสร็จแล้วก็ได้ครับ เป็นสิ่งที่สุดยอดจริงๆวันนี้ขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณครับ แต่ก็ยังไม่จบนะ ส่วนไหนที่ยังไม่เสร็จเราทำกันต่อนะ โอ้ยทุกคน ตั้งใจเรียนเด้อ